วิเคราะห์แนวโน้มราคาของ Bitcoin บี ที ซี และ Altcoins ที่น่าสนใจ ตลาดสกุลเงินดิจิทัลยังคงมีความผันผวนสูง โดย Bitcoin บี ที ซี ยังคงเป็นตัวชี้วัดหลักของตลาดขณะที่ Altcoins หลายตัวแสดงให้เห็นแนวโน้มที่หลากหลาย โดยมีปัจจัยสนับสนุนและปัจจัยที่ต้องระวังแตกต่างกันไป หนึ่ง Bitcoin บี ที ซี ราคาปัจจุบัน เก้าหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ ลบ ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงสุดในวัน เก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์ ราคาต่ำสุดในวัน เก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ แนวรับสำคัญ เก้าหมื่นสองร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ แนวต้านสำคัญ หนึ่งแสน ดอลลาร์ ปัจจัยสนับสนุนการยอมรับที่เพิ่มขึ้น Bitcoin ยังคงได้รับการยอมรับในฐานะสินทรัพย์ดิจิทัลหลัก และมีการใช้งานมากขึ้น ทั้งในภาคธุรกิจและการลงทุน การลงทุนจากสถาบันการเงิน บริษัทการลงทุน และกองทุนขนาดใหญ่ยังคงสะสม บี ที ซี เป็นสินทรัพย์สำรองการลดลงของอุปทาน Bitcoin Halving สองพันยี่สิบสี่ เศร้าการลดลงของรางวัลการขุด บี ที ซี ทำให้เกิดภาวะอุปทานลดลง ซึ่งอาจช่วยผลักดันราคาให้สูงขึ้น ปัจจัยที่ต้องระวังความผันผวนของราคา บี ที ซี ยังคงมีความผันผวนสูง อาจส่งผลต่อการวางแผนการลงทุนระยะสั้นแรงขายจากนักลงทุนระยะสั้น หาก บี ที ซี ไม่สามารถทะลุแนวต้านที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์ ได้อาจเผชิญแรงขายทำกำไรกฎระเบียบจากรัฐบาล ประเทศต่างๆ อาจออกกฎหมายที่เข้มงวดขึ้น ซึ่งอาจกระทบต่อการยอมรับ บี ที ซี สอง Ethereum อี ที เอช ราคาปัจจุบัน สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ ลบ สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงสุดในวัน สองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ ราคาต่ำสุดในวัน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ แนวรับสำคัญ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ แนวต้านสำคัญ สามพัน ดอลลาร์ ปัจจัยสนับสนุน Ethereum สองจุดศูนย์ การอัปเกรดเครือข่ายการเปลี่ยนไปใช้ Proof of Stake ทำให้ค่าธรรมเนียมลดลง และรองรับธุรกรรมได้มากขึ้น การขยายตัวของตลาด DeFi เอ็น เอฟ ที แต่ยังคงเป็นแพลตฟอร์มหลักสำหรับ DeFi และ เอ็น เอฟ ที ปัจจัยที่ต้องระวังการแข่งขันจากแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น Solana และ Avalanche ค่าธรรมเนียมที่ยังสูงกว่าคู่แข่งในบางช่วงเวลา สาม Solana Sol ราคาปัจจุบัน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์ ลบ สี่จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ราคาสูงสุดในวัน สองร้อยเจ็ด ดอลลาร์ ราคาต่ำสุดในวัน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ แนวรับสำคัญ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ แนวต้านสำคัญ สองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ปัจจัยสนับสนุนความเร็วและค่าธรรมเนียมต่ำ Solana สามารถประมวลผลธุรกรรมได้รวดเร็ว และค่าธรรมเนียมต่ำกว่าคู่แข่ง การเติบโตของแอปพลิเคชันบนเครือข่าย Solana ปัจจัยที่ต้องระวังปัญหาด้านเสถียรภาพเครือข่าย Solana เคยมีปัญหาเรื่องเครือข่ายหยุดทำงานการแข่งขัน จาก Ethereum และ Layer สอง Solution เช่น Arbitrum Optimism สี่ Cardano เอ ดี เอ ราคาปัจจุบัน ศูนย์จุดเจ็ดสามสอง ดอลลาร์ ลบ ห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงสุดในวัน ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดสี่ ดอลลาร์ ราคาต่ำสุดในวัน ศูนย์จุดเจ็ดสองแปด ดอลลาร์ แนวรับสำคัญ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ แนวต้านสำคัญ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ ปัจจัยสนับสนุนการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของเครือข่าย Cardano การใช้งานในประเทศกำลังพัฒนาและการร่วมมือกับภาครัฐ ปัจจัยที่ต้องระวังอัตราการเติบโตของ Cardano ยังช้ากว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ การแข่งขันจาก Ethereum และ Solana อาจลดส่วนแบ่งตลาดของ Cardano สรุปแนวโน้มตลาด บี ที ซี ยังคงเป็นสินทรัพย์หลักที่กำหนดแนวโน้มของตลาด Altcoins หาก บี ที ซี สามารถทะลุแนวต้านที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้อาจเกิดการวิ่งขึ้นของตลาด Alt Season ทำให้ อี ที เอช Sol เอ ดี และเหรียญอื่นๆ พุ่งขึ้นตาม แต่หาก บี ที ซี หลุดแนวรับที่ เก้าหมื่นสองร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ อาจเกิดแรงขายอย่างรุนแรง และตลาดอาจเข้าสู่ช่วงปรับฐาน ข้อแนะนำสำหรับนักลงทุนนักลงทุนระยะสั้น ควรจับตาดูแนวรับ เก้าหมื่น ดอลลาร์ของ บี ที ซี หากราคาร่วงต่ำกว่านี้อาจเป็นสัญญาณขาลงที่แรงขึ้น นักลงทุนระยะยาวยังคงมีโอกาสในการเข้าสะสม บี ที ซี และ อี ที เอช โดยใช้กลยุทธ์ Dollar Cost Averaging ดี ซี เอ นักลงทุน Altcoins หาก บี ที ซี สามารถรักษาแนวรับได้ควรพิจารณา Solana และ Cardano ที่มีศักยภาพในการเติบโต การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน และใช้กลยุทธ์การบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสม การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง สรุปแนวโน้ม Bitcoin และ Altcoins Bitcoin บี ที ซี ราคาปัจจุบัน เก้าหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ ลบ ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ แนวรับ เก้าหมื่นสองร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ แนวต้าน หนึ่งแสน ดอลลาร์ ได้แรงหนุนจาก อี ที เอฟ และการยอมรับของสถาบัน ระวังแรงขายหากไม่สามารถทะลุ หนึ่งแสน ดอลลาร์ Ethereum อี ที เอช ราคาปัจจุบัน สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ ลบ สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แนวรับ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ แนวต้าน สามพัน ดอลลาร์ อัปเกรด Ethereum สองจุดศูนย์ ลดค่าธรรมเนียมดึงดูดนักลงทุน ระวังการแข่งขันจาก Solana Avalanche Altcoins น่าจับตามอง Solana โซเซลเร็วค่าธรรมเนียมต่ำ แนวรับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ แนวต้าน สองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ Cardano ADA เซลพัฒนาเครือข่ายต่อเนื่อง แนวรับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ แนวต้าน ศูนย์จุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ แนวโน้มวันนี้ บี ที ซี อาจทดสอบ หนึ่งแสน ดอลลาร์ เปิดโอกาสให้ Altcoins พุ่งขึ้น หาก บี ที ซี หลุด เก้าหมื่นสองร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ ตลาดอาจปรับฐานแรง เปิดบัญชีเทรด พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม Exness เทรดคริปโตทองสมัครเลย Binance ที เอช ซื้อขายคริปโตสมัครที่นี่ Bitkub เทรดคริปโตไทย ชี้มือไปทางขวาสมัครที่นี่ รับรีเบตคืนเงินจาก Exness สูงสุดทุกการเทรด Bitkub เทรดคริปโตไทย ชี้มือไปทางขวาสมัครที่นี่ Standard Cent สูงสุด ศูนย์ ดอลลาร์ เจ็ดสิบสอง LOTPRO ศูนย์ RAW Trade สูงสุด ศูนย์ ดอลลาร์ ห้าหกสองห้า ลอต ติดตามเราเพื่ออัปเดตข่าวสารการลงทุน Facebook ตามผมลงทุนคริปโต YouTube ตามผมลงทุนคริปโต TikTok P E A C H T A M P H O M L O N G T H U N เทรดให้เป็นจังหวะให้แม่นทำกำไรไปด้วยกัน